บทสาธยายธรรม เรื่องพรหมชาลสูตร ตอนที่ห้าอวสาน เรื่องข่ายแห่งปัญญาสาม ที่สุดแห่งทิฏฐิและทางออกจากข่าย ที่มาพระสุตตันตปิฎกทีฆนิกายศีลขันธวรรค ที่มากล่าวเป็นภาษาไทยเพื่อประโยชน์ของผู้ฟัง เจริญพรญาติโยมผู้มีปัญญาเห็นทางออกจากข่ายแห่งทิฏฐิ ในตอนที่แล้ว พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงจำแนกทิฏฐิที่ปรารภถึงอนาคตไปแล้ว ยี่สิบสี่ ประการ บัดนี้พระองค์จะทรงกางข่ายแห่งพระปัญญาต่อไป เพื่อรวบรวมทิฏฐิที่เหลืออีกสามกลุ่ม ซึ่งมีความหลากหลายและใกล้ตัวเราเข้ามาทุกขณะ รวมทั้งสิ้นอีก ยี่สิบ ประการ กลุ่มที่สาม อุทธุมาคตนิกเนวะสัญญีนาสัญญีวาทแปด คือความเห็นว่าตายแล้ว มีสัญญาก็มีใช่ ไม่มีสัญญาก็มีใช่ กลุ่มนี้มีความเห็นที่ละเอียดซับซ้อนยิ่งขึ้นไปอีก โดยเชื่อว่าสภาวะหลังความตายนั้น จะว่ามีสัญญาก็ไม่ใช่ จะว่าไม่มีสัญญาก็ไม่เชิง ซึ่งมีทั้งหมด แปด รูปแบบ ตามการผสมผสานของคุณสมบัติเรื่องรูปและเรื่องที่สุด เหมือนกับกลุ่มที่แล้ว กลุ่มที่สี่ อุจเฉทวาทเจ็ด คือความเห็นว่าตายแล้วขาดศูนย์ นี่คือความเห็นของฝ่ายวัตถุนิยมที่เชื่อว่าความตายคือจุดสิ้นสุดโดยสิ้นเชิง ซึ่งมีเจ็ดระดับตามระดับของอัตตาที่พวกเขาเชื่อว่าขาดศูนย์ไป หนึ่ง ขาดศูนย์ที่กายมนุษย์นี้ สอง ขาดศูนย์ที่อัตตาอันเป็นทิพย์ในกามาวจรภพ สาม ขาดศูนย์ที่อัตตาอันเป็นทิพย์มีรูปเกิดแต่ใจในรูปภพ สี่ ขาดศูนย์ที่อัตตาในชั้นอากาสานัญจายตนะ ห้า ขาดศูนย์ที่อัตตาในชั้นวิญญาณัญจายตนะ หก ขาดศูนย์ที่อัตตาในชั้นอากินจัญญายตนะ เจ็ด ขาดศูนย์ที่อัตตาในชั้นเนวสัญญานาสัญญายตนะ กลุ่มที่ห้า ทิฏฐธรรมนิพพานวาทห้า คือความเห็นว่านิพพานมีในปัจจุบัน นี่คือความเห็นของกลุ่มที่แสวงหาความสุขสูงสุดในชีวิตปัจจุบัน แต่เข้าใจผิดว่าความสุขนั้นคือนิพพาน ซึ่งมีห้าระดับ หนึ่ง การเพลิดเพลินอยู่ในกามคุณห้าคือนิพพานสูงสุด สอง การเข้าถึงปฐมฌานคือนิพพานสูงสุด สาม การเข้าถึงทุติยฌานคือนิพพานสูงสุด สี่ การเข้าถึงตติยฌานคือนิพพานสูงสุด ห้า การเข้าถึงจตุตถฌานคือนิพพานสูงสุด เมื่อพระองค์ได้ทรงรวบรวมทิฏฐิทั้งฝ่ายอดีต สิบแปด ประการ และฝ่ายอนาคต สี่สิบสี่ ประการ รวมเป็นทิฏฐิ หกสิบสอง ประการ ไว้ในข่ายแห่งพระปัญญาแล้ว พระองค์ได้ทรงแสดงทางออกจากข่ายอันเป็นหัวใจที่สำคัญที่สุด พระองค์ตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สมณพราหมณ์เหล่าใดก็ตามที่ยึดถือทิฏฐิ หกสิบสอง ประการนี้ ความเห็นทั้งหมดของพวกเขานั้นล้วนเกิดขึ้นเพราะผัสสะเป็นปัจจัย เพราะอาศัยผัสสะทางทวารทั้งหกจึงเกิดเวทนา เพราะเวทนาเป็นปัจจัยจึงเกิดตัณหา เพราะตัณหาเป็นปัจจัยจึงเกิดอุปทาน เพราะอุปทานเป็นปัจจัยจึงเกิดภพ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เมื่อภิกษุในธรรมวินัยนี้ได้รู้แจ้งซึ่งผัสสายตนะทั้งหกตามความเป็นจริงทั้งในแง่ของสมุทัย คือเหตุเกิด อัตถังคมะ คือความดับไป อสาทะ คือรสอร่อย อาทีนวะ คือโทษ และนิสรณะ คืออุบายเครื่องสลัดออก เธอย่อมรู้ยิ่งกว่าทิฏฐิทั้งปวงนี้ นี่คือการแสดงให้เห็นว่า พระองค์ทรงอยู่เหนือทิฏฐิทั้งหมด เพราะรู้แจ้งถึงต้นตอของมัน คือกระบวนการปฏิจจสมุปบาทที่เริ่มต้นจากผัสสะนั่นเอง พระองค์ได้ทรงสรุปด้วยอุปมาด้วยข่ายดักปลา ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เปรียบเหมือนชาวประมงผู้ชำนาญ ทอดแหที่มีตาละเอียดลงในบึงน้ำ เขาจะรู้ว่าปลาตัวใหญ่ๆในบึงนี้ทั้งหมด ล้วนติดอยู่ในแหนี้ทั้งสิ้น ฉันใด สมณพราหมณ์ทั้งหมดที่ยึดถือทิฏฐิ หกสิบสอง ประการนี้ ก็เปรียบเสมือนปลาที่ว่ายวนและติดอยู่ในข่ายคือทิฏฐิ หกสิบสอง ประการนี้ทั้งสิ้น พวกเขากระโดดไปมาก็กระโดดอยู่ในข่ายนี้เอง ส่วนตถาคตนั้นเป็นผู้ที่ยืนอยู่นอกข่าย และรู้แจ้งในข่ายนั้นทั้งหมด และทรงจบพระสูตรด้วยอุปมาด้วยผลมะม่วง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย กายของตถาคตที่ยังดำรงอยู่นี้ เปรียบเสมือนต้นมะม่วงที่ยังไม่ได้ถูกตัดขั้ว ตราบใดที่กายนี้ยังอยู่ เทวดาและมนุษย์ก็จะยังเห็นเราได้ แต่เมื่อใดที่กายนี้แตกทำลายไปเมื่อสิ้นอายุไข ก็เปรียบเสมือนผลมะม่วงที่หลุดจากขั้วไปแล้วฉันใด เมื่อกายตถาคตดับไปแล้ว เทวดาและมนุษย์ก็จะไม่ได้เห็นเราอีกต่อไปฉันนั้น เรื่องราวในพรหมชาลสูตรนี้จึงได้บรรลุถึงหัวใจของพระสูตร คือได้เป็นดังข่ายแห่งพระปัญญาที่ครอบคลุมทิฏฐิทั้งปวง และได้ชี้ทางออกจากข่ายนั้นด้วยการรู้แจ้งในอริยสัจสี่และปฏิจจสมุปบาท ในการสาธยายธรรมครั้งต่อไป เราจะศึกษาพระสูตรที่ว่าด้วย ผลแห่งสมณคุณ ที่พระพุทธองค์ได้ทรงแสดงโปรดพระเจ้าอาชาติศัตรู จนทำให้พระองค์ทรงกลบใจจากบาปอันหนัก คือการกระทำปิตุฆาต เรื่องราวอันน่าสะเทือนใจและเปี่ยมด้วยพระมหากรุณานี้ ปรากฏอยู่ในสามัญญผลสูตร ก็ขอให้โยมได้ติดตามสดับกันต่อไป ท้ายที่สุดนี้อาตมาขออำนวยพรให้ญาติโยมทุกท่าน เป็นผู้มีปัญญาเห็นแจ้งในสรรพสิ่ง ขอจงอย่าได้ติดอยู่ในข่ายแห่งทิฏฐิใดๆ แต่จงมุ่งมั่นปฏิบัติเพื่อรู้แจ้งในผัสสะและอริยสัจสี่อันเป็นหนทางที่จะนำท่านออกจากข่ายแห่งสังสารวัฏได้อย่างแท้จริง เอวังก็มีด้วยประการฉนี้